ก็อาจจะเป็นตัวอย่างหนึ่งให้พี่ๆก็ได้นะครับว่าสำหรับคนที่อยากเติบโตพัฒนาในด้านของไม่ว่าจะเป็นโลกออฟไลน์หรือออนไลน์เนาะเราสามารถที่จะเติมความรู้ได้ขอบคุณครับพี่เอย่าเราสามารถที่จะเติมความรู้ได้ตลอดคือไม่เคยหยุดอ่านหนังสือเลยนะอันนี้ทำอย่างนี้มาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยแล้วนะครับตอนเรียนมหาลัยก็อ่านหนังสือแล้วก็เรียนพิเศษเพิ่มนะแล้วก็ไปทำงานกับบริษัทใหญ่ๆด้วยนะครับก็เลยได้มีประสบการณ์เยอะด้วยนะพอเรียนจบมาก็ยังคงอ่านหนังสือครับแล้วก็ดู YouTube เศรษฐกิจข่าวเศรษฐกิจหรือซื้อหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับธุรกิจการตลาดมาอ่านนะก็เป็นคนอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะเป็นคนที่ คือถ้าเกิดว่าเราต้นทุนน้อยในชีวิตเราต้องเติมเรื่องนี้จริงๆนะครับโอป้าเชื่อว่าการศึกษาหรือการเรียนรู้เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับใบปริญญาแต่เราสามารถเติมได้ทุกที่เนาะซึ่งตอนนี้ TikTok ก็มี YouTube มีหลายเจ้าเลยเราก็สามารถเลือกเข้าฟังตามที่เราชอบได้นะครับ อย่างวันนี้ ก็เรียนคลาสนำเสนอขายซึ่งไม่ใช่เรียนครั้งแรกนะครับอันนี้คือเรียนแบบว่าซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเราเนี่ยลงโปรแกรมใหญ่เราก็เลยสามารถที่จะเข้าไปเรียนซ้ำได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอป้าก็ชอบมากเลยนะในการเรียนซ้ำอย่างตอนก่อนที่จะมาเป็นโค้ช NLP ใช่ไหมก็เคยได้ไปลอง test เรียนอย่างนี้แหละครับก็เรียนประมาณ10ครั้งครับไม่ได้โง่และจำไม่ได้นะครับแต่เป็นคนที่อยากจะฟังให้มากขึ้นทุกครั้งที่ฟังก็จะได้เนื้อหาที่แตกต่างกันไปขึ้นทุกทีเอย่าเรียนเยอะเหมือนกันจำอะไรไม่ได้ไม่เป็นไรก็จดบ่อยๆครับพี่เอย่าแล้วเดี๋ยววันนี้จะมีเคล็ดลับนะครับที่ทำให้พี่สร้างเงินในออนไลน์ซึ่งเมื่อวานนะครับอยากจะเล่าให้คุณฟังได้ไหม ก็บทเรียนของเราเนี่ยมันจะไม่ได้มาเป็นทฤษฎีจ๋านะแต่ป้าจะเล่าจากประสบการณ์จริงแล้วก็ประสบการณ์ที่โค้ชชี่นักเรียนให้ฟังใครอยากฟังแล้วพิมพ์อยากฟังให้หน่อยครับเรามีเวลากัน20นาทีนะ สวัสดีครับพี่ชุ พี่ ชุละนี่นะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากฟังละพิมพ์หน่อยครับว่าอยากฟังนะครับเมื่อวานเนี่ยเพิ่งบอกลูกศิษย์ไปก็ได้เงินเลยเห็นไหม ถ้าเกิดว่าคุณอยากสร้างเงินจากออนไลน์นะตอนนี้ไม่ว่าคุณจะทำ ช่องอาหารช่องเที่ยวช่องอะไรก็แล้วแต่นะครับเมื่อวานแนะนำลูกศิษย์ไปนะครับแล้วก็เขาก็ทำตามทันทีคือเขาตื่นเต้นเมื่อวานเนี่ยเขามีคลิปที่เป็นไวรัลนะจริงๆเขาก็เคยมีคลิปไวรัลแหละแต่ว่าพอรอบนี้มันไวรัลแบบมากมายมหาศาลนะครับก็เรียกได้ว่าแป๊บเดียวเนี่ยทะยานไปถึงแสนละแล้วก็เดี๋ยวกำลังพุ่งไปนะครับคาดว่าคลิปนี้ก็อาจจะมีแนวโน้มแตะหลักล้านวิวครับภายในระยะเวลาแค่ไม่ถึงวันนะและคราวนี้เนี่ย follow ก็เพิ่มเป็นหมื่นภายในวันเดียวใครอยากได้ follow เพิ่มเป็นหมื่นภายในวันเดียวแบบนี้อันนี้เราไม่ใช้วิธีเกี่ยวก้อยหรือใดๆนะครับอย่างที่บอกอย่างโอป้าเวลาสอนคุณเนี่ยอยากให้คุณเนี่ย content is king นะแล้วก็ experience is king ทุกคนพิมพ์ได้สวัสดีครับขอบคุณครับ content is king คืออะไรครับก็คือโตด้วยคอนเทนต์ของตัวเองส่วน experience is king คืออะไรครับโตด้วยประสบการณ์ของตัวคุณนั่นแหละคุณไม่จำเป็นต้องเก่งมากมายครับ คุณแค่ต้องทำทุกอย่างตาม step ที่มันควรจะเป็น เช่นบางท่านอาจจะเป็นครูโค้ชบางท่านเป็นแม่ค้าออนไลน์ คุณก็แค่ทำตามสูตรที่มันมีครับ สูตรที่แบรนด์คุณให้ แม่ทีมคุณให้ หรือสูตรที่คุณอาจจะเข้าไปเรียนคอร์สหรือสัมมนามามากมายเนาะ คุณก็แค่ทำตามสูตร พิมพ์พร้อมกันครับ ฉันก็แค่ทำตามสูตรนะครับ เพราะฉะนั้น 3 วันนี้ที่โอป้าติดเรียนเนี่ยโอป้าอาจจะไลฟ์ตอนเที่ยงแทนนะครับ ปกติไลฟ์สดเราจะมี 2 ช่วงเวลาเนาะ คือตอนเช้า 9:30 นกับ 18 นาฬิกา แต่ว่าโอป้าเรียนตั้งแต่เช้าเลย จนถึงเกือบ 2 ทุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นก็เฉพาะ 3 วันนี้นะครับ 18 19 20 เราจะไลฟ์สดตอนเที่ยงนะครับ เราก็แค่ทำตามสูตร เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากสร้างเงินจากออนไลน์ ความคิดแรกครับ อย่าคิดว่าตัวเองไม่เก่ง อย่าคิดว่าไม่มีประสบการณ์ เพราะวันนี้บางคนมีประสบการณ์ก็ทำเงินไม่ได้ คุณเคยเห็นคนเก่งทำเงินไม่ได้ไหมครับ ก็นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นมันน่าเจ็บใจกว่าเนาะ แต่วันนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีทักษะในเรื่องการขายเป็น มีทักษะในเรื่องของการนำเสนอเป็นครับ คุณมีทักษะในการพูด คุณมีทักษะในการเล่าเรื่อง คุณมีในทักษะในเรื่องของการตลาด อันนี้ก็จะสามารถทำให้คุณเนี่ยทำเงินจากออนไลน์ได้ครับ เพราะฉะนั้นประสบการณ์ไม่จำเป็นครับ มันเป็นเพียงแค่ทำให้คุณมั่นใจ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากมั่นใจ คุณก็ทำซะสิ คุณจะได้มีประสบการณ์ วันนี้คุณบอกว่าคุณไม่มีประสบการณ์ คำว่าไม่มีประสบการณ์คือเรายังไม่ได้ทำสิ่งนั้นมาก่อน หรืออาจจะไม่ได้คลุกคลีกับสิ่งนั้นมากๆใช่ไหมครับ อย่างโอป้าเองเนี่ยเคยทำงานประจำมาใช่ไหมครับ 17 ปี ในฐานะผู้บริหารนั้นในแต่ละองค์กรไม่ว่าจะเป็น DTAC หรือ Samsung นะครับ เราก็เจอลูกค้ามากมายครับ แล้วเราไต่ระดับมาจากพนักงานขายเลย แคชเชียร์ครับ ผู้จัดการร้าน เทรนเนอร์นะ จนมาถึงแบบคนเขาเรียกนักวางกลยุทธ์การตลาดนะ ก็ทำอย่างนี้มาครับ ดูแลยอดขายมากกว่า100 ล้าน ทำอย่างเงี้ยมาอยู่ประมาณ 17 ปี เราก็มีประสบการณ์ แต่ถ้าเกิดว่าคำนี้มันมาจากการที่โอป้าอาศัยชั่วโมงบินใช่ไหมครับ ใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์มาจากชั่วโมงบิน ถ้าคุณอ้างว่าไม่มีประสบการณ์ แล้วฉันจะไม่ลงมือทำ ฉันจะไม่เก่ง อันนี้ลืมไปได้เลยครับ ประสบการณ์แหลกไม่ไล่ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ปี้ติดตามอยู่นะคะ ขอบคุณมากเลยครับติดตามคืนแล้วนะครับวัยเก่าออนไลน์ชื่อน่ารักจังเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ กดติดตามคืนแล้วนะครับ และแน่นอนครับ ประสบการณ์ก็มาจากการที่เราได้ทำอะไรบางอย่างมากขึ้น มันเลยทำให้เรามั่นใจ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าหลายท่านในที่นี้ บางท่านอาจจะไม่เคยขาย บางท่านอาจจะไม่เคยสร้างตัวตนมาก่อนใช่ไหมครับ มันก็เลยไม่มีประสบการณ์ มันก็เลยไม่มั่นใจ เพราะฉะนั้นวิธีแก้เอาตัวเองไปจุ่มกับประสบการณ์ครับ คุณบอกว่าคุณอยากพูดเก่ง คุณก็จะต้องพูดให้บ่อยมากขึ้นครับ สะสมชั่วโมงบินในการพูดให้บ่อยมากขึ้นครับ คุณบอกคุณอยากทำคลิปให้เก่งใช่ไหมครับ คุณก็ทำคลิปให้บ่อยมากขึ้น คุณลองคิดดูนะ โอป้ามีโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter Blockdit อะไรอีก TikTok YouTube นี่ก็มี 3 ช่อง แล้ววันหนึ่งพูดเยอะไหมครับ ยังไม่รวมสอนอีกนะ ยังไม่รวม coaching อีก อย่างเมื่อวานเนี่ย ก็สอนนักเรียนคลาส The Trainer Business ไปนะ ซึ่งเป็นคลาส Advanced ที่ทำให้คุณได้กลยุทธ์การตลาดเนี่ย ที่แบบเป็นระดับ World Class เลย ตัวนี้สอนตั้งแต่ 9 โมงจนถึงบ่าย 2 ครึ่งครับ น่ากลัวไหมสวัสดีครับพี่ลุงนะครับคือสอนน่ากลัวมากนะครับ คือสอนยาวไม่มีพักเบรกเลยแบบ แล้วทุกคนก็ไม่รู้สึกเบื่อ ทุกคนสนุกมากๆเลย เพราะว่าเคล็ดลับเหล่านี้มันหาไม่ได้ตามข้างนอกครับ เพราะว่ามันก็มีแต่คนที่มีประสบการณ์ในด้านนี้แน่นอนครับโอป้าเป็นเทรนเนอร์ เห็นไหมมันอาจจะทำให้มั่นใจขึ้น แต่ก่อนที่โอป้าจะมั่นใจ คุณครับโอป้าก็ทำคลิปมา3 ปีแล้วเนาะทั้งไลฟ์สดทั้งคลิปนี่มันเกิน 2,000 เกิน 2,000 คลิปครับ คืออายกตัวอย่างอย่าง YouTube อ่ะก็ลงวันละ2คลิปอย่างน้อยนะอย่างน้อยบางวันบ้าพลังก็ลง7คลิป ลงอะไรของมึงนักหนาวะคุณอาจจะสงสัย เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างเงินในออนไลน์นะคุณไม่จำเป็นต้องอาศัยประสบการณ์ เพราะคุณก็ต้องมีประสบการณ์จากการที่คุณไปจุ่มตัวเองแบบนี้ล่ะนะครับ แล้วก็อาจจะเติมความมั่นใจทำให้มากพอนะคำถามคือคุณทำไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้หรือคุณยังไม่ทำนะเพราะฉะนั้นจัดเวลา และสิ่งที่น่าเสียใจที่สุดนะครับ คือเรารู้ว่าเราต้องทำอะไร แต่เราไม่ทำอะครับ อันนี้คุณจะเจ็บใจนะอันนี้มันจะเจ็บใจมากเลยรู้ว่าต้องทำแต่ไม่ทำยกตัวอย่างเช่น ใครในที่นี้เคยเปิดช่อง TikTok และ YouTube ครับ แล้วแบบมีคนได้เงินจาก YouTube TikTok โห กูน่าจะทำนานแล้วนะเนี่ย ฉันน่าจะทำนานแล้วนะเนี่ย <laughs> แต่ว่าทำไมเรายังไม่ทำถูกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือเริ่มก่อนได้ไหม ถ้าอยากสร้างเงินในออนไลน์เริ่มก่อนได้ไหม เริ่มก่อน โดยที่ไม่ต้องคาดหวังว่ามันจะ perfect เพราะคุณภาพที่แท้จริงมาจากการที่คุณเน้นปริมาณก่อน ใช้คำนี้เลยครับ เน้นปริมาณก่อน เพราะโอป้าเนี่ยทำคลิปเยอะมาก ต้องบอกเลยว่า 3 ปีอะพี่ก็ 365 วันคูณ 3อะตีไปเลยอะก็ 339 ก็ประมาณพันกว่าวันนะ แต่ไม่ได้ลงวันละคลิปไง อย่าง TikTok นี่ก็ลงวันละ 2 คลิปใช่ไหมYouTube อีกวันละ2 ถึง 3 คลิป บางวันบ้า 7 คลิป ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน เดี๋ยววันนี้มีไกด์ให้เลย สวัสดีครับพี่ลินใจพี่บีม สวัสดีไปตามพี่บีมได้นะพี่บีมของเราเนี่ย เก่งภาษาอังกฤษ แล้วก็เคยเป็นพยาบาลตอนนี้ลาออกแล้วเว้ย ตอนนี้เป็นแบบทำของส่วนตัวนี่ดีใจกับพี่บีมด้วยนะ พี่บีมเขาเป็นคนสวยน่ารัก พูดดีนะ ก็ไปติดตามกันได้ ถ้าเราไม่รู้จะเริ่มอะไรอ่ะข้อต่อมา สิ่งที่จะทำให้ช่องคุณโตไวและทำเงินได้ อย่างเมื่อวานลูกศิษย์โอป้านะครับ ก็ได้โจทย์จากโอป้าไปในคลาส Speed Wealth Speed Wealth เนี่ยเป็นโปรแกรมรายปีที่โอป้า coaching คุณทุกวันศุกร์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกศิษย์ก็ทำตามโจทย์เราไป แล้วแจกโจทย์ให้ใครเอาพิมพ์เอาเลยครับ ใครเอาพิมพ์เอามาหน่อยนะ ในขณะที่เราพักเที่ยงจากการเรียน อันนี้นั่งอยู่ข้างล่างนะครับพอดีแม่ไปข้างนอก ข้างบนมันมีเสียงเพลงดังเนาะ เพราะว่าเขาอยู่ในเว็บมินาหรือสัมมนากันนะครับ วิธีการคือพูดในสิ่งที่คนกำลังสนใจครับ แต่ว่าไอ้คำว่าสนใจนี้มันจะต้องเกี่ยวข้องกับธุรกิจคุณด้วยยกตัวอย่างเช่น ขอบคุณครับยกตัวอย่างมีการบ้านนี้ด้วยครับยกตัวอย่างละกันอย่างครูออนสอนประกันใช่ไหมพี่ออนของเราเนี่ยเขาทำอสังหาทำประกันนะแล้วก็ทำธุรกิจเนี่ยแค่เกี่ยวกับรถ EV ด้วยนะครับเขาก็เอาโจทย์โอป้าไปโอป้าบอกว่าให้คุณทำสิ่งที่คนสนใจแต่เกี่ยวกับวงการธุรกิจคุณอย่างพี่ออนเนี่ยเขาทำประกันใช่ไหมครับ ประกันช่วงนี้อะไรดังครับเจอจ่ายจบเป็นโควิดไม่จ่ายบริษัทล้มละลายอะไรก็ว่าไป ก็เลยเอาคลิปเหล่านี้มาทำครับล่าสุดครับทำคลิปจนดังครับช่องอสมทเชิญไปออกรายการตบมือพี่ออนเนี่ยครับสุดยอดไหมสุดยอดไหมโหลูกศิษย์โอป้ามีแต่คนแบบปังๆนะอย่างล่าสุดแม่ตุ๊ช่องแม่ตุ๊สอนทำอาหารเนี่ยซึ่งหลายท่านก็อาจจะติดตามอยู่แม่ตุ๊ก็ได้ออกรายการมนุษย์ต่างวัยครับ โอ้สุดยอดคุณหมอเนี่ยคุณหมอกีดรแจ็คกี้นะหมอแจ็คกี้สุขภาพดีมีคำตอบก็ได้สปอนเซอร์ครับโอ้โหเยอะมากเลยนะทั้งนม UHT พี่หมอเขามีลักษณะเป็นแบบพ่อไมโครเวฟนะสุดยอดไหม คือคุณไม่จำเป็นต้องมี follow เป็นล้านก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาทำสิ่งที่โลกกำลังสนใจโอ้โหวันนี้ให้คีย์แพงคุณเลยอะ ทำสิ่งที่โลกสนใจแต่เกี่ยวกับวงการคุณอันนี้เข้าใจใช่ไหมครับ วงการคุณมันวงการอะไรล่ะสมมติว่าวงการครีมมีอะไรที่มันดราม่าไหมตอนนี้ก็สามารถเอาหยิบขึ้นมาพูดหรืออย่างเช่นของพี่ออนเนี่ยเขาเป็นประกันเจอจ่ายจบแม่งไม่จ่ายแล้วบริษัทล้มละลายคนไม่ได้เงินคืนคนไปเสียเงินให้บริษัทบริษัทแม่งกินเฉยเลย แล้วไม่สามารถเอาเงินคืนได้ ก็กลายเป็นว่าเนี่ยช่องคุณครูออนเนี่ยก็เติบโตแล้วได้ออกช่องอสมทล่าสุดตอนแรกเขามาถามโอว่ามิจฉาชีพหรือเปล่าโอ๊บจริงไหมก็ถามเขาคืนไปสิ เขาก็เลยตกลงครับเนี่ยก็ไปดูช่องได้นะครับครูออนสอนประกัน อย่างล่าสุดนะครับก็เป็นโค้ชเอดาลันใช่ไหมโค้ชเอก็เพิ่งมาลง Speed Wealth นะครับเมื่อปลายปีเมื่อกี้เองนะครับเพิ่งมาลงเลยเป็นถือว่าเป็นรุ่น2เราเปิดรับตลอดนะครับสามารถเข้ามาได้เรื่อยๆนะโปรแกรม Speed Wealth นะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้โอป้า coaching ปรับกลยุทธ์แก้กลยุทธ์โอป้าแก้ให้เป็นรายคนครับขอแค่คุณกล้าถามแล้วเข้ามาในโปรแกรม coaching เราทุกสัปดาห์อย่างครูออนเนี่ยโอป้าก็แนะนำเขาว่าไปทำอะไร1 2 3 4 5คลิปไวรัลครับ ใครชอบแบบนี้ครับคลิปไวรัลนี่ไงพี่เอมาละนะอย่างพี่เอก็ทำเหมือนกันครับแต่ว่าของพี่เอเนี่ยเขาสอนเรื่องการเงินครูออนเนี่ยประกันใช่ไหมของคุณหมอเขาก็เป็นเรื่องโควิด คุณทำสิ่งที่โลกต้องการเกี่ยวกับวงการคุณ แล้วขยี้ในมุมมองในแบบคุณ คนก็จะมารุมมาตุ้มในช่องคุณเพราะว่าช่องคุณสมมติเป็นช่องอาหารช่องการเงินช่องประกันคนก็จะรุมแบบนั้นเลยครับ เนี่ยเราก็สามารถสร้างคลิปไวรัลแบบนี้ได้อย่างคุณหมอเนี่ยก็เอาไปทำใช่ไหม เกี่ยวกับโอไมครอน ตอนนี้คนต้องการรู้อะไรอ่ะเกี่ยวกับโควิดล่ะเฮ้ยตอนนี้มันลองโควิดแล้วนะตอนนี้มันเป็นลองโควิดแล้วคือถ้าเกิดว่าคุณหายมันอาจจะเป็นอีกก็ได้นะหรืออาจจะไม่เป็นแล้วต้องดูแลตัวยังไงโอเคเอาหยิบประเด็นนี้มาพูดดิปรากฏว่าคลิปเนี่ยก็ทะลุไปเลยครับล้านวิวครับ สุดยอดมากเลยนะเอาสิ่งที่โลกมันต้องการเอามาพูดครับ แต่ก็ต้องพิจารณาด้วยว่าสิ่งนั้นมันเกี่ยวกับวงการเราไหม ขอบคุณครับช่องแม่บ้านได้ครับถ้าเป็นช่องแม่บ้านโอเคตอนนี้แม่บ้านมันมีอะไรที่มันดังๆมันมีอะไรอาหารไหมหรือจะเป็นการดูแลบ้านหรืออะไรครับลองดูข่าววิธีการเช็คข่าวนะครับก็อาจจะไปที่ Google แล้วพิมพ์คำว่า Google Trend หรืออาจจะพิมพ์ว่าข่าวดังคำนี้ข่าวดังอัปเดตใน Google ก็ได้คุณก็จะเห็นข่าวแล้วเราเลือกมาดูซิว่าข่าวอะไรที่มันเกี่ยวกับเราบ้างนะพยายามพูดนะในสิ่งที่มันสอดคล้องกับเราด้วยไม่ใช่ว่า พูดไปเรื่องอื่น <laughs> แต่ไม่เกี่ยวกับเรา คือให้มันเกี่ยวกับเราด้วย นะอย่างแต่ละช่องนะโค้ชเอเขาก็พูดเรื่องหนี้สิน อันนี้เขาสอนการเงินไงคุณหมอก็พูดเรื่องโควิดเพราะว่าเขาก็เป็นหมอไงถูกไหมผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพนะครับก่อนหน้านี้ก็จะมีดราม่านะครับยกตัวอย่างจุดๆๆไม่เอ่ยชื่อแล้วกันไม่กระทบใครแต่ว่ามันก็จะมีดราม่าเรื่องกล่องสุ่มใช่ไหมที่ได้ครีมหรือได้เครื่องสำอางที่ไม่มีมาตรฐานแล้ววันนี้เราอาจจะหยิบสิ่งนี้มาพูดเวลาที่เราหยิบสิ่งนี้มาพูดนะครับสิ่งที่ป้าขอร้องคุณเลยอย่าไปเกทับใคร อย่าไปเกทับนะหรืออย่าเช่นแบบดูเหมือนจะให้กำลังใจแต่เกทับอันนี้เป็นวิถีที่มันดูไร้จรรยาบรรณมากๆคุณไม่ใช่คนที่เก่งเหนือฟ้าครับเหนือฟ้าก็ยังมีฟ้าเราจะไม่ไปพาดพิงคนอื่นเสียหายเข้าใจไหมครับ เราอาจจะพิมพ์ Google เฉยๆก็ได้ครับนะพิมพ์คำว่าข่าวดังณปัจจุบันข่าวดังเกี่ยวกับครีมอันนี้พิมพ์อย่างนี้ได้นะคะพี่อย่างเช่นข่าวดังเกี่ยวกับครีมณปัจจุบันมันก็จะมีดราม่าขึ้นมาหยิบตรงนั้นมาเล่นครับหยิบตรงนั้นมาเล่นหรือสุขภาพหยิบตรงนั้นมาเล่นครับอย่างตอนนี้คนต้องการสร้างภูมิคุ้มกัน หรือตอนนี้ความงามก็อาจจะเป็นประเด็นครับยกตัวอย่างตอนนี้คนตกงานเยอะมากยกตัวอย่างแล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่พรเพ็ญยกตัวอย่างตอนนี้คนตกงานเยอะคนก็เลยออกมาไลฟ์สดใน TikTok เยอะมากๆถามว่าคนหน้าตาสดใสหน้าตาดีหน้าตาสดชื่นหน้าตาผิวขาวใสจะมั่นใจกว่าคนที่เป็นสิวเขลอะเต็มหน้าหรือหน้าเป็นวัยชราเกินอายุไหมครับใครคิดว่ามั่นใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณมั่นใจอยู่โอป้าก็กราบถ้าเกิดว่ายกตัวอย่างโอป้าสิวขึ้นเนี่ยโอป้าก็ไม่มั่นใจแล้วนะถ้าสิวขึ้นโอป้าก็ไม่มั่นใจแล้วครับถ้าเกิดว่าแบบดูหน้าแก่เกินวัยมันก็ไม่มั่นใจแล้วไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูแลตัวเองอาจจะเอาความงามมาพูดประเด็นนี้ก็ได้หรือสุขภาพตอนนี้คนต้องการสร้างภูมิคุ้มกันคนเนี่ยกลัวติดโควิดง่ายๆซึ่งเราก็อยากออกไปเที่ยวเนาะเพราะว่าเราถูกกักตัวมา2ปีนะครับแต่เราอ่ะพอไปเที่ยวโอป้าเห็นคลิปพี่คนหนึ่งทำน่ารักมากนะครับเขาเนี่ย ไปเที่ยวนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเที่ยวให้สุดแล้วหยุดที่2 ขีดโอ้แคปชั่นแม่งน่าดูมากก็คือเขาไปเที่ยวนะครับแล้วเขาก็ติดโควิดเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณพูดไปในสายสุขภาพเนี่ยวิตามินอาหารเสริมของคุณมันช่วยให้พวกเขาดีขึ้นยังไงหรือมันจะมีบทเรียนอะไรจากการที่คุณออกไปเที่ยวแล้วมันติดโควิดหรืออาจจะป้องกันโควิดบทเรียนอะไรที่คุณถอดมาได้นะครับ คุณก็ลองเอาจุดนี้มาใครรู้สึกได้เรียนรู้มากขึ้นครับพิมพ์ให้หน่อยครับว่าได้เรียนรู้ ใครได้เรียนรู้มากขึ้นพิมพ์มาหน่อยพิมพ์มาหน่อยนะครับว่าได้เรียนรู้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อุ้ยโดนอะไรนะหน้าตาไปก่อนอายุนะอันนี้แซวนะแต่คราวนี้เนี่ยถ้าความงาม แม่ค้าออนไลน์ที่เขาออกมาไลฟ์สดน่ะคุณคิดว่าเขาต้องสวยไหมสวยในแบบของเขาอะล่ะ แล้วถ้าเกิดว่าครีมคุณมันไป support ให้เขาเราอาจจะเปลี่ยนจากคำว่าหน้าขาวใสเป็น ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสมมตินะโอป้าจะไลฟ์ให้คุณดู เดี๋ยวโอป้าจะไลฟ์ให้คุณดูยกตัวอย่างเช่นลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าถ้าวันนี้เราจะต้องมาสร้างตัวตนนะหลายคนตกงานหลายคนอยากได้รายได้เพิ่มอ่ะแต่ถ้าหน้าคุณผีเวลาออกไลฟ์สดคุณไม่กล้าเสนอขายหรอกอยากจะขายครีมก็ต้องหน้าสาวเด้งจั๊วเพราะฉะนั้นเราจะต้องเสริมโงเห้งจะได้ขายดีเสริมราศีแล้วหน้าโงเห้งราศีคืออะไรหน้าที่มันเกลี้ยงเกลาไงคุณหน้าที่มันขาวใสนี่เขาเรียกว่าหน้ารับทรัพย์ ถ้าเกิดว่าคุณอยากหน้ารับทรัพย์ก็กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้ เป็นนินเป็นต้น แทนที่เราจะบอกว่าหน้าขาวใสที่เหมือนเจ้าอื่นพูดเราก็อาจจะเอาตรงนี้มาเล่นเช่นเฮ้ยถ้าเกิดว่ายูหน้าขาวใสจะหน้าออร่ารับทรัพย์ก็แน่นอนอะเวลาคุณเห็นใครหน้ามีออร่าเช่นดาราใช่ไหมเขาก็จะหน้าขาวใสอะพี่หน้าเด้งอะเขาเรียกใช่ไหมเขาเรียกว่าหน้าเด้งใช่ไหมโอป้าพยายามหาแสงครับนะ พยายามหาแสงที่หนึ่ง <laughs> อันนี้พักเบรกอุ๊ยลูกโอป้าอยู่ข้างบน <laughs> ลูกรับปริญญานะครับชอบไหมแบบนี้เวลาที่เราบอกลูกค้าไปอ่ะมันเข้าใจง่ายกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเราบอกว่าโอเคครีมฉันเนี่ยทำให้คุณขาวใสผลิตจากภูเขาไฟ A ภูเขาไฟ B คอลลาเจนนี้มาจากปลาน้ำโขง <laughs> ไม่ใช่ปลาทะเลปลาน้ำโขงอะไรก็แล้วแต่ แต่เราพยายามสร้างกิมมิคในการขายครับข้อต่อมานะครับสร้างกิมมิคในการขายอาจจะมีคำพูดโดยเฉพาะอาจจะมีคำที่มันรู้สึกสนุกเพราะคนเข้า TikTok เขาอะไรครับเขารู้สึกสนุกจริงไหมคนเข้า TikTok เขารู้สึกสนุกจริงไหมครับจริงไหมป้าโอป้าแซวเล่นนะก็นี่ไงมันเป็นกิมมิคไงยกตัวอย่างสมมตินะไม่มีสินค้าใกล้เลยเว้ย ช่างมาเถอะสมมติอันนี้เป็นสินค้าแล้วกันไม้ตียุงอุปกรณ์ใกล้ตัวนะสมมติอันนี้เป็นคอลลาเจนนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทุกคนอาจจะมองหาคอลลาเจนที่ทำให้ผิวขาวใสนะทุกคนเนี่ยเขาก็เอามาจากปลาทะเลทั้งนั้นแอตแลนติกแต่เรามาจากปลาน้ำโขงเอ้ยไม่ใช่ปลาจากน้ำโขงเอ้ยไม่ใช่มาจากปลาน้ำโขงเอ้ยเรามาจากปลาที่นี่ เราก็สร้างกิมมิคขึ้นมาเพื่อให้เป็นกิมมิคคิดว่าบังฮาซันบังจากอะไรครับ คิดว่าบังฮาซันนี่เขาดังจากอะไรครับแม่สาวน้อยอยากกินถั่วต้องได้กินแม่ฉันต้องได้กินกุ้งแม่ฉันต้องได้กินกุ้ง อันนี้มันเรียกว่าอะไรครับกิมมิค ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจครับแทนที่เราก็รู้อยู่ว่าคอลลาเจนเรามันมาจากปลาทะเลจากประเทศไหนก็แล้วแต่แต่เราเน้นบอกว่าปลาน้ำโขงเพื่อให้คนสะดุด เพราะฉะนั้นการสร้างเงินล้านในออนไลน์คือทำให้คนสะดุดก่อน แทนที่เราจะไปกินปลาจากไอแอตแลนติกอะไม่ต้องอะไปกินปลาน้ำโขงปลาน้ำโขง โอ้ใครคิดว่าปลาน้ำโขงทำให้คนสวยได้มาเลย CF CF เขาซื้อเพราะอะไรครับ <laughs> มึงตลกแหละกูซื้อมึงดีกว่า เข้าใจไหมครับใช่เลยค่ะ <laughs> ใครรู้สึกว่าดิฉันน่าจะพอทำได้ เพราะฉะนั้นนะครับ บางครั้งเนี่ยการขายสินค้าและบริการในออนไลน์ในช่อง TikTok ก็ไม่จำเป็นต้องดูซีเรียสและนี่คือคอลลาเจนที่มาจากปลาแอตแลนติกนะถ้าเกิดว่าคุณอยากกินคุณอาจจะต้อง <laughs> คือแทนที่คุณจะพูดเสียงธรรมดาคุณก็อาจจะพูดเสียงแบบเมื่อกี้ก็ได้ สวัสดีครับ วันนี้โอป้าจะมาพูดถึงคอลลาเจน อะไรที่มันเป็นกิมมิกอะครับงัดมันออกมา แล้วคราวนี้มันคือจุดที่เรียกว่า attention ถ้าคุณสามารถสร้าง attention หรือจุดสนใจในไลฟ์หรือในคลิปได้คนจะหยุดดูและอยากไปต่อจนจบเพราะเขาสบายใจเพราะเขามีความสุขเพราะเขา entertain ก็ไม่เชิงขำมากครับขำพอดีอย่างบังก็หน้านิ่งๆนะแม่สาวน้อยต้องได้กินถั่วแม่ฉันต้องได้กินกุ้งเฮ้ยหน้านิ่งมาก คือมันก็แล้วแต่เวอย่างพิมรี่พายเขาส่งดาวให้พิมรี่พายพิมรี่พายวิ่งไปโกดังแล้ววิ่งกลับมาอุ้ยชอบใจใหญ่เลยพวกมึงเนี่ยพวกมึงชอบใจใหญ่เลยถามว่าการขายเนี่ยถ้าเราไม่สร้างสนุกก่อนถ้าเราไม่สร้างสบายใจก่อนจะได้ขายไหมครับ คนส่วนมากเวลาซื้อของเยอะตอนอารมณ์ดีเช่นถ้าวันนี้พี่ถูกหวยพี่จะซื้อของเยอะหรือไม่ใครเยอะพิมพ์เยอะครับ ถ้าวันนี้พี่ถูกหวย พี่ถูกหวยอ่ะ ถ้าพี่ถูกหวยพี่จะซื้อของเยอะไหมซื้อของใช้ต่างๆนานาเยอะไหมเยอะไหมใครที่ว่าซื้อเยอะพิมพ์นะครับว่าซื้อเยอะ เยอะเห็นไหมแล้วถ้าพี่ถูกหวยแหลกล่ะพี่จะประหยัดขึ้นไหมประหยัดขึ้นครับไม่เอาแล้วไม่ซื้อแล้วงวดหน้าซื้อใหม่ <laughs> หมายถึงงวดนี้ไม่ซื้อแล้วเพราะว่าซื้อไปแล้วไงไม่เอาแล้วเลิกซื้อหวยเลิกซื้อลอตเตอรี่เดี๋ยวงวดหน้าแม่งก็ซื้อใหม่ <laughs> เพราะฉะนั้นเอาความจริงมาพูด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่า เราเนี่ย จะซื้อของเมื่ออารมณ์ดี แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถมันไม่ใช่ว่าขายขำหรอกแต่ว่ามันขายจุดสะดุด แทนที่จะบอกว่าปลาแอตแลนติกมันคือปลาน้ำโขงเนี่ยคือปลาน้ำโขงถ้าคิดจะกินคอลลาเจนแล้วปลาทะเลไปที่อื่นเลย โอ้ที่นี่ขายแต่ปลาแอตแลนติกว่ะ <laughs> ที่นี่ขายแต่ปลาแอตแลนติกอันนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญนะครับคือมันก็แค่สร้างเกมมิกแต่คนมันรู้อยู่ว่ามันเป็นปลาทะเลมันจะเป็นปลาน้ำโขงได้ยังไงวะปลาบึกมันไม่ได้ให้คอลลาเจน <laughs> มันก็ต้องเป็นปลาทางแอตแลนติกอะไรก็ว่าไปใช่ป่ะ เราก็แค่ entertain ลูกค้าเหมือนที่พิมรี่พายทำ คนที่ซื้อกล่องสุ่มซื้อเพราะอะไร มันมี entertain มันเลยเป็นการเหมารวมว่าแกซื้อฉันซื้อแกซื้อฉันซื้อแกซื้อฉันซื้อเนี่ยครับสร้างยอดขายมหาศาลในไลฟ์สดได้โอ้ใครอยากเรียนรู้เรื่องแบบนี้ลึกๆเลยจริงๆสนุกนะถ้าเกิดว่าเรียนรู้เรื่องนี้ได้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมีนะครับในการฝึกให้กับคุณใครอยากฝึก ใช่ไหมใครอยากฝึกพิมพ์ไหมครับว่าอยากฝึกเดี๋ยวเราจะมีเวิร์กช็อปให้คุณด้วยนะครับวันที่26ตอน9โมงถึงเที่ยงนะเอ้ยไม่ใช่ประมาณสัก5โมงกว่านะครับประมาณ5โมงกว่า9โมงถึง5โมงกว่านะครับเรามีเป็นซูมเปิดซูมให้คุณเลยเพื่อที่จะได้เห็นหน้าพี่เนี่ยที่กำลังพิมพ์อยู่เนี่ยมาด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราคุยแบบเนี้ยคุณได้รับพลังงานโอป้าก็จริงแต่คุณไม่ได้ฝึกคุณก็จะไม่ได้รับประสบการณ์ตัวนั้นสำคัญคือการฝึกเนาะนะใครอยากฝึกครับวันที่26นี้26มีนานี้นะครับฝึกนะครับในตอน9โมงถึงประมาณก่อนเที่ยงครับ9โมงก่อนเที่ยงนะครับตัวนี้เราจะฝึกกันนะหลายชั่วโมงมากๆเกี่ยวกับเรื่องของการที่คุณจะต้องไปขายอะไรบางอย่างนะครับหรือวิธีสร้างเงินในออนไลน์คุณจะสร้างจุดสนใจยังไงมันจะมีกิมมิคไหนบ้างที่คุณทำได้เพราะว่าบางท่านอาจจะไม่ได้ตลกแดกบางท่านอาจจะแบบพูดถึงปลาน้ำโขงไม่ได้ ทุกท่านนะครับก็ไม่สามารถพูดถึงมันได้ก็จะมีวิธีฝึกให้ใครอยากฝึกพิมพ์นะครับว่าอยากฝึกครับ อันนี้เป็น webinar นะครับจัดด้วยโปรแกรม Zoom ออนไลน์นะครับเพียง199เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นข้อเสนอที่คุณไม่ต้องคิดมากแล้วการลงทุนครั้งนี้อยู่ที่199ครับและแน่นอนพอคุณเรียนตอนเช้าเสร็จนะเรามี support คุณตอนเย็นอีกรอบหนึ่งดีไหมครับอีกรอบหนึ่งก็คือเราก็จะแบ่งปันความรู้ฟรีๆให้คุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเท่ากับว่าวันหนึ่งเนี่ยวันที่6เนี่ยคุณเรียนรอบเช้าและเย็นอันนี้คุณจะได้2เด้งเลยใครชอบแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นการลงทุนครั้งนี้อยู่ที่199บาทครับ